ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม THEMR.ISEEYOU อีกแล้วนะเจอกันบ่อยเหลือเกินนะฮะกับบอสอีกแล้วมากับเจ้ามิกนะสองคนนะเราไม่ได้ตี้แต่อย่างใดนะฮะแต่เรามาเพื่อความมาในอารมณ์นะ ในการฆ่าบอสเอ่อเทพเลือดอสูรนะฮะ เทพมืดเลือดอสูร กำลังจะตายแล้ว รีปานจงตก จงตก ตกสิเฮ้ยแม่งไม่ตายเว้ยมิกบอกว่าช่วงมันใกล้ตายเนี่ยมันจะติดขี้บ่อยนะ ตายแล้วครับอุ้ยคัมภีร์ตก ไม่มีรีปลาน คัมภีร์ฮันกวาง ตกแล้วครับไม่ใจอันนี้นะครับ จะเอาหู กับรีปาน คัมภีร์ตกเจ้า เอาหินมาแยกเล่นนะฮะ คัมภีร์ตกอาเลยฮะ แล้วหินโยมันแยกได้ใช่ไหมไหร่เจ้ามิกเอ้ย ไม่เข้าใจเจ้ามิกเลยฮะ คัมภีร์คนเล่มแล้วกันเนี่ยคัมภีร์คนละเล่ม อะไรเนี่ย คัมภีร์ของอาชีพอะไรหิมะหนึ่งปีเนี่ย ไม่มีที่เก็บแล้ว เฮ้ย จะว่าไปผมก็เก็บไม่ได้นะตอนนี้โอเค เก็บได้แล้วนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะฮะกับผมมิสเตอร์ซียูครับบ๊ายบายฮะ